สวัสดีค่ะ พบกับช่องสะพานบุญ channel กับอทิตยาต่อซอนนะคะ มื้อนี้มานำเสนอ เรื่องเล่าวไปขอโชคขอลาภเนาะค่ะ ไปขอโชคขอลาภอยู่วัดด่านพระอินทร์นะคะ เพิ่นไปจุดธูปขอโชคเพิ่น ว่าตั้งใจว่าไปขอโชคน้อยนำเพิ่นนั่นล่ะเมื่อวานนี่เขา923 932นี่แหละค่ะสามตัวแตกเนาะค่ะ มื้อนี้ไปได้ ไปจุดธูปขอกับปู่คอคำเพิ่นได้อัน สามตัวคือกันแต่จักมันสิเป็นน้อยหรือแม่นสิเป็นนั่น เลขไทยเนาะบางทีเพิ่นจะให้เป็นไทยก็เป็นเนาะ อันไปขอหม้องเก่าหั่นล่ะค่ะแต่ว่ามันบ่เข้าน้อย แต่ว่า เพิ่นให้อยู่หั่นน่ะเพิ่นให้38กับ3388อยู่มันก็เข้าน้อย VIP เอ้ยเข้าน้อยพิเศษกับน้อยปกติอยู่
ไปเลยค่ะบ่เป็นหยัง <laughs>
38น้อยพิเศษ83น้อยปกติ
ไปเลยค่ะ
ล่าง
ไปหลอดเอาโศกเอาลาบน้ำเพิ่นเนี่ยหลอดอัน
อันนี้มัน
หนัก ข้อค่ำ
ก็ที่ไปจุดธูป ขอนี่ก็ได้071นะคะเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ในงวดวันที่16พฤศจิกายนนะคะ ใส่พิจารณญาณในการรับชมนะคะ
โอ้ยจะมันงามคัก
เพื่อเป็นแนวทางเสี่ยงโชคของเฮาเพื่อเพิ่นให้เนาะ
ตาแดงจึงคืง ตาแก้วตาทิพย์
เพิ่นให้อยู่นั่นล่ะจักมันสิเป็นตัวใดเพราะว่าไปขอน้อยมันบ่ได้เข้าน้อยเมื่อวานนี่เข้าน้อยอยู่แตกสามตัวแตกเลยเมื่อวานนี่
ตาแก้วตาทิพย์เด้อปู่เอ้ยเห็นละบ่ตัวใดละบ่ นั่น
392แต่มันออก
มีศูนย์แล้ว
932เนาะ
อ้าวรหัส ATM มันห้าน้อยเด้อปู่เอ้ย
เพื่อเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม
ลูกหลานมาขอใหม่มื้อนี้
ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้โชคได้ลาภหรือว่าอยากมาทำ
มื้อวานบ่ได้ ค่ำแล้วก็ยังมีรถหลายอยู่พุ่นน่ะ
มาเฮ็ดมาสร้างปู่สร้าง
พระเจ้ามาทำบุญมา ขอโศกขอลาภมาขอบุญขอบานมาขอ
พระเจดีย์ชัยแก้วมงคลนำเพิ่นค่ะ เชิญได้นะคะมาที่วัดด่านพระอินทร์ตำบลลมเก่าอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะคะ
เฮ็ดขอสร้างน้ำปู่ สร้างเอราวัณ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ดินแดน ศักดิ์สิทธิ์
ที่ขอ
นะคะ มาขอโชคขอลาภขอบนบาน
มีขอเอาโศกเอาใส่ก่อน
ขอสิ่งดีๆเป็นสิริมงคลกับ
คันใดเลยจะลง
ตัวของเฮานั่นล่ะค่ะ
บ่ได้ลงเฟซดอกลงช่องลง
มื้อนี้ขึ้นไปเพิ่นก็
ซื้อแล้วจังลง
คุณแม่เพิ่นก็บอกอยู่แม่ชีเพิ่นก็บอกอยู่
เห็นบ่มันเปื้อน
เพิ่นว่า33บ่33ก็ 88กับ 38 เพิ่นว่า
ก็ลดแล้วก็ยังหลายอยู่
เพิ่นบอกอยู่ มันก็ออกอัน788 VIP เนาะ
มื้อนี้อากาศเย็นดีเว้ย
38 นั่นจะออกล่างของอัน ของพิเศษ83ออกล่างของปกติ นะคะเลขตัวเก่าออกทั้งสองรางวัลออก365พิเศษแล้วก็83 38ล่าง ปกติก็ออก 356 83 ล่างเนี่ย เลขตัวเดียวกันออกสองรางวัล
ฟ้อนเอาโศกได้หันแม่
เมื่อนี้เลขของคุณแม่เพิ่นเข้า แต่เลขที่ไปจุด
เฮารู้ได้สามตัวพุ่นเมื่อคืนนี่
พิทยาไปจุดนั้นได้ 071
รู้ได้สามพวกรู้ได้สามตัวพุ่นเด้เมื่อคืน
อาจจะเป็นลาวบ่ลาวก็เป็น
บ่ได้ซื้อวี่
โชคไทยของเฮาพุ่นล่ะเนาะค่ะเนาะ
มันเอาวี่
ใส่พิจารณญาณในการรับชมเด้อท่านผู้
ขึ้นมาเขาก็พากันหัน
ฟัง ชม FC
บ้านมาบ่
เนาะค่ะเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค
แล้วก็มาตอนใดเลย
บางทีเพิ่นให้ไว้แล้วเฮาฝันดีเฮาก็ จั่งอันนั้นค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดี